ท่าอากาศยานเชียงใหม่ กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ให้
ขอโทษนะ
ไว้ โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานเชียงใหม่ Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended. Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer.
ใช่ ขี่ไปร้อยเอ็ดต่อขับมา
In case of loss, please contact the airport information counter.
แต่ว่าคอ บอรอรับหนูที่สนามบินนะ
Thank you.
นี่พลอยวิ่งไปซื้อขนมอยู่
เขาบอกว่าหิวเหรอ ไปซื้อในเกตได้ไหม หรือว่าให้ข้างบ้านซื้อรอ กินมาม่าดีกว่า มาด้วยเหรอเมื่อวันนี้ ฮะ ใครมานะ ข้างบ้านอยู่กรุงเทพไงจะไปพะเยา
เที่ยวบินที่ DD1
มีคนถามอาบน้ำยัง อาบน้ำยัง
ดอนเมืองขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
อะไรอ่ะ
14 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก
อ๋อโอเคโอเค
14 ขอบคุณค่ะ Attention please. DB1 272
เขาบอกไม่ไปรับนะโดน แน่
is now boarding at gate 40. Please board at gate 40. Thank you.
โอเค
เจอกันนะ
แต่งหน้าสวยนะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน bye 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 ได้กินนะทุกคนได้กินนะ แน็กแน็กจุ๊บม่วงหน่อย ได้กินนะทุกคน สุดยอดมากตำนาน bye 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 เราจะไปต่อ ฉันจะไม่กดลงไลฟ์นะทุกคน ช่วยหน่อย คือหาน้องแน็กไม่เจอเพราะว่าน้องแน็กตัวเล็ก
ไปไหนวะ
และแอดมินก็ตัวเล็กมาก เอ้า อยู่นี่จบโหเจอกัน
เข้าไปข้างในยังไง ตรงนี้เหรอ
นี่เปล่าหนู บ๊ายบาย
กลับกันดีๆนะ
อันนี้ไลฟ์บ้านลุงลังหนา
เห็นแล้ว เห็นถืออยู่ใช่ไหม
ฉันสู้มากหนา
รอตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
10 โมง 9 โมง เราต้องวิ่ง อย่างรีบอะค่ะ
น้องแน็กเจ้าสาวน่ารักมาก
เออ วันนี้เขาหล่อมากนะ
อ้าวแล้วมันไปทันเหรอวะ
ทันทันเช็คอินก่อน ตายแล้วลูกฉันลูกฉัน
อะไรอ่ะ ทำไมเราย้ายมาไว้อะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาไม่เคยไปไหน
ยังไงอะ โอ้ย กลับมากลับมา น่ารัก
แล้วฉันจะกลับมา อีกครั้ง
แน่
ไปเที่ยวเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> น่าสงสารเขานะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เที่ยว
ไงอ่ะ โอ้โห
นอนหลับไหมเมื่อคืน
หลับเลยหลับแบบตื่นนาฬิกาปลุกก็ไม่ตื่นเลยพี่หมีเป็นคนปิดนาฬิกาปลุกให้
ทำไมไม่ไป
ทุกคน
ชาวเรือสาวบอกน่ารักมาก
เพิ่งเคยเห็นใส่เสื้อสีขาว ใช่ไหม
เป็นคนใหม่เหรอ
คนใหม่ที่มีแฟน
ไม่
มาหาลูก
แรงมาก
พูดได้ไหมพี่จี้
หยุดหยุดหยุดพูดได้ไหมพี่จี้
คนใหม่ที่มีสาวแล้วก็ไม่มาหาลูก
ไม่มี
ชอบเอาเรื่องจริงมาพูด
หมายถึงรักครอบครัว
เต้นหักเลยซ้ายหรือขวา ถ้าเต้นหักเลยซ้ายหรือขวาเขาบอก
นี้
ซ้ายซ้ายเอา
ก้าวขาไหนอ่ะ
ก้าวข้ามไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้ มีบัตรคอนเสิร์ตกันหรือยังใครยังไม่มี
เอาแล้วตำรวจเช็คแล้วเช็คแล้ว เอาแล้วตำรวจเช็คแล้วเช็คแล้ว สรุปมันไม่มีตัวเลือกจริงๆ เมื่อกี้นี้มันไม่มีแล้วว่ารีบวิ่งมากอ่ะ
แล้วก็ได้แต่ลูกแกง
แน็กเมื่อวานกาแฟ มากอ่ะ
แล้วก็ได้แต่ลูกแกง
แน็กเมื่อวานกาแฟเปรี้ยวเหรอ
มันน่าจะเป็น ยูสุที แบบมันไม่ใช่ coffee
สั่งยูสุโคบูจริง
หรอเขาอาจจะฟังผิดหรือเปล่า
ได้คนหรือเปล่า
คนแล้ว มันไม่ขมไง
ๆเดี๋ยวหลังพี่ทำให้กินแทน
ไม่มีหรอคะมันจะได้ไปเป็น
ไม่เมื่อกี้นี้คือมันรีบมากแล้วมันไม่มีอะไรเลยมีทูน่าทั้งตู้ทำอะไรไม่ถูกเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเมื่อกี้คือผมจิ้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 ม คือตอนนี้เหลือเขาคนเดียวแล้วค่ะทุกคน
ติดตามใน TikTok แต่ว่า TikTok ไม่อยู่ในนอกมา
เออ ได้ทำให้นะเดี๋ยวทำให้นะ
ได้ เขาจะไปคอนด้วย ก็ต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม เกต5ทางไหน
อ่ะรอกันนะ
ไปครับพี่หมี
น้องไม่กินทูน่าทุกคนรู้สึกผิด
ขนตายาวเลย
แน็กครับแน็ก
วันเนี้ย
แน็กของพี่คนนี้ด้วย
ได้ได้ อืม
ขอบคุณค่ะพักผ่อนให้ถั่วทั้งให้ยาย เอาถั่วมาเดิม ไปแล้ว bye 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 นะ
เอาวิ่งไปเลยได้ iPhone แล้ว บ๊ายบายนะหนู ฉันจะหลงบ๊ายบายนะครับแน็กบ๊ายบาย ขอโทษนะจ๊ะ
ไปทางไหนเนี่ย
แย่แล้วโดนทิ้งแล้วนี่ นางโดนทิ้งนะจ้า อยู่ไหนเนี่ย
ได้